The States Times New Gen News Agency สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่ The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลิน โดยเจตนนคร สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลินกับผมนะครับ เจตนนครนะครับ วันนี้มีเรื่องราวของขบวนการขบวนการหนึ่งนะฮะที่มีความน่าสนใจแล้วก็เริ่มเป็นที่กล่าวขวัญถึงในช่วงเวลานี้ นั่นก็คือชาว Zionis นะฮะหรือว่าขบวนการ Zionis นะครับ ขบวนการ Zionis เนี่ยนะครับเป็นขบวนการที่มีผลมีความผูกพันนะฮะจริงๆแล้วแทบจะเรียกว่าแยกกันไม่ออกนะฮะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อชาติ นะครับโดยเฉพาะ เชื้อชาติยิว นะครับ ยิวเนี่ยนะฮะ ถ้าจะต้องย้อนประวัติศาสตร์กลับไปเนี่ยนะครับก็ นับแล้วเนี่ยก็นับเนื่องประมาณสัก สี่พัน สี่พัน ปีได้ นะครับ สี่พัน ปีได้ นะครับหลายคนบอกว่าเอ๊ะยิวนี่คือที่อยู่อิสราเอลใช่ไหม ใช่แต่ว่า อิสราเอลนั้นเป็นพื้นที่ใหม่ของพวกเขา นะครับ ทำความเข้าใจกันก่อน นะครับอย่างแรกเลยชาวยิวในเดิมทีเนี่ยเขาเรียกว่าชาวฮีบรูนะครับ เกิดอยู่ในช่วงต้น จุดเริ่มต้นใหญ่ๆที่พวกเขาได้ต้องถูกระหกระเหินเนี่ยนะฮะ เพราะว่าเขาเนี่ยถูก เขาเรียกว่าถูกกวาดล้างโดยจักรวรรดิโรมัน นะครับแล้วก็ต้องระเหเร่ร่อนนะครับไปทั่วแผ่นดินยุโรปโดยเฉพาะในยุโรปกลางแล้วก็ยุโรปตะวันออก นะครับในประมาณช่วงต้นคริสตศตวรรษที่สองนะครับโดยประมาณแล้วก็เป็นที่ถูกรังเกียจรังงอนจาก ชน เขาเรียกว่าชนหลายประเทศนะฮะ บางตำนานนะครับก็บอกว่าเขาเนี่ยนะฮะเป็นกลุ่มคนที่ อย่าเรียกว่าตำนานเลยเป็นบันทึกแล้วกันนะครับว่าเป็นกลุ่มคนที่เร่ร่อนนะฮะโดยที่ถูกอียิปต์เนี่ย สั่งให้หนีไปจาก ดินแดนแห่งพันธสัญญานะครับของพระเจ้า แล้วก็เขาพวกเขาเนี่ยก็ สัญญาของพระเจ้าเนี่ยก็บอกว่าพื้นที่ที่เป็นอียิปต์นี่แหละคือพื้นที่ของเขาหรือพื้นที่ที่ใกล้เคียงที่สุดนะคือพื้นที่ของเขานะครับอันนี้คือ เรื่องราวที่เป็นอยู่เขาก็ระหกระเหเร่ร่อนไปเรื่อยๆนะครับถูกกวาดล้างโจมตีโดยจักรวรรดิโรมันถูกขับไล่โดยอียิปต์นะถ้าเกิดคุณเคยดูเรื่องของโมเสสนะครับอย่างนั้นเป็นต้นนะครับ ดินแดนที่เขาเรียกว่าดินแดนแห่งพันธสัญญาหรือว่าคานาอันนะฮะ เขามีความหวังที่ได้กลับมาสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาของเขา นะฮะพอไปอยู่ในยุโรปเนี่ยนะครับ ด้วยความเป็นชนชาติยิวที่เป็นชนชาติที่ต้องบอกว่า แข็งแกร่งไม่ยอมใครนะครับแล้วก็ต้องทำอะไรต้องทำให้ได้เนี่ยนะฮะก็เลยทำให้ยิวที่ไปอยู่ในยุโรปเนี่ยเริ่มขยันขันแข็งทำงานดีจนมีฐานะร่ำรวยกว่าคนในท้องถิ่น จนมาในช่วงหนึ่งนะฮะจนมาในช่วงหนึ่งนะครับ ก็ได้เกิดปัญหาหลายๆอย่างขึ้นแล้วโดนเหยียดนะฮะชาวยิวนี่ถูกเหยียดมากนะครับถูกเหยียดมาก จนกระทั่งทำให้เกิดกลุ่มบุคคลที่คิดว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะครับนั่นก็คือ ธีโอดอร์ เฮิร์สนะฮะคนนี้เป็นคนที่ต้นคิดแล้วก็เป็นคนที่ พยายามจะหาทางแก้ปัญหาให้กับชาวยิวนะครับ คนคนนี้นะครับเป็นชาวยิวในออสเตรียฮังการีนะฮะในอาณาจักรตอนนั้น แล้วก็ได้ตั้งเขาเรียกว่าตั้งความหวังของตนไว้อย่างชัดเจนก็คือว่าจะต้องหาแผ่นดินที่เป็นของชาวยิว จะกลับไปสู่แผ่นดินที่เรียกว่าแผ่นดินแห่งพันธสัญญาให้ได้ นะครับก็เลยก่อตั้ง นะฮะก่อตั้ง ขบวนการที่ใช้รากฐานของอุดมการณ์ที่จะสร้างสังคมสร้างประเทศของตัวเองขึ้นมา โดยเรียกตรงนี้ว่า ขบวนการ Zionist หรือว่าองค์กร Zionist นะฮะตั้งขึ้นมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยมีจุดมุ่งหมายสำคัญก็คือจะกลับไปที่ดินแดนปาเลสไตน์นะฮะซึ่งถือว่าเป็นดินแดนแห่งพันธสัญญาโบราณนะครับนี่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นณในช่วงเวลานั้นนะครับ หลังจากนั้นครับ เขามีหนังสือหลายเล่มนะ มีหนังสือหลายเล่มนะที่บอกที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องของ คนชาวยิวเนี่ยนะว่า ถ้าสหรัฐอเมริกาจะครองโลกชาวยิวเนี่ยจะครองการค้าของโลก แต่จริงๆแล้วหารู้ไหมว่าชาวสหรัฐอเมริกากับชาวยิวนั้นมีเบื้องหลังเบื้องลึกกันมากกว่าที่เราคิด นะครับ ชาวยิวก็เลยเริ่มนะฮะเลยเริ่มหลังจากการตั้งขบวนการไซออนิสต์ขึ้นมาได้แล้วในปีหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดนะฮะ ก็เริ่ม เกิดการซื้อที่ แล้วก็เริ่มจะหาผลประโยชน์ โดยเริ่มจากการซื้อที่ก่อนการซื้อที่เนี่ยก็คือซื้อที่จากชาวอาหรับนะฮะเพราะว่ารวยนี่เป็นพ่อค้ามีเงินนะครับชาวยิวเนี่ยถือว่า ในยุโรปเนี่ยหลายคนเขาไม่ชอบชาวยิวเพราะว่าเป็นพ่อค้าหน้าเลือดอะไรประมาณนั้นถ้าเคยได้ฟังเรื่องของเชคสเปียร์ The Merchants of Venice เนี่ยนะฮะพ่อค้าหน้าเลือดที่ใช้การตัดชิ้นเนื้อเนี่ยก็เป็นชาวยิว นะครับ งกมาก นะฮะ ก็เริ่มซื้อที่ดินจากอาหรับโดยไม่เกี่ยงว่าโดยไม่เกี่ยงนะครับว่าตรงนั้นจะเป็นที่ดินจะเป็นทะเลทรายเพราะปลูกอะไรไม่ขึ้นไม่รู้ รู้อย่างเดียวว่า ต้องการเพิ่มพื้นที่ให้กับตัวเองให้ได้มากที่สุด นะครับทั้งตุรกีก็เริ่มรู้สึกนะฮะอียิปต์เริ่มรู้สึกดินแดนปาเลสไตน์ในพื้นที่อิสราเอลเริ่มรู้สึก นะครับว่าเอ๊ะ เริ่มมีชาวยิวเริ่มมาซื้อที่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ ต้องบอกว่า ในช่วงนั้นอาหรับเองก็ยังเป็นชนชาติที่ค่อนข้างจะอพยพแล้วก็มีสงคราม กลางเมืองปฏิวัติกลางเมืองอยู่บ่อยๆนะครับก็เลยไม่ได้สนใจว่าเอ๊ะชาวยิวจะทำอะไรนะครับ ก็เลยปล่อยปละละเลยกันไปเรื่อยจนกระทั่งช่วงสิ้นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ ดินแดนปาเลสไตน์เนี่ยนะครับตกอยู่ในความครอบครองของประเทศอังกฤษ แล้วเดชะบุญครับ ประเทศอังกฤษนั้นทำข้อตกลงไว้กับขบวนการ Zionis ไว้ก่อนหน้าก่อนหน้าที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิว่า จะช่วยสร้าง อังกฤษสัญญากับ Zionis ว่าจะช่วยสร้างถิ่นอาศัยของชาวยิวในดินแดนปาเลสไตน์ เพื่ออะไรครับ เพื่อจูงใจให้ Zionis เนี่ยมาช่วยทำสงครามเอาชาวยิว Zionis เนี่ยนะครับมาทำสงครามให้กับอังกฤษ แล้วเมื่ออังกฤษชนะสงครามนะฮะชาวยิว นะชาวยิว Zionis คนหนึ่งก็ตั้งตัวเองเป็นข้าหลวงใหญ่ปกครองดินแดนปาเลสไตน์ทันที นะฮะ ซึ่ง พอจบสงครามปาเลสไตน์เองในช่วงเวลานั้นนะครับก็เป็นหนี้ท่วมหัว ไม่มีเงินสุดท้ายก็ต้องขายที่ดินให้กับกลุ่มทุนชาวยิวเพื่อยังชีพ ชาวยิวก็ซื้อที่ดินเพิ่มขึ้นมากๆเพิ่มขึ้นมากๆแล้วก็ตรงนี้เองทำให้ชาวอาหรับเนี่ยรู้สึกหมั่นไส้ชาวยิวมากๆแต่ชาวอังกฤษบอกว่าดีแล้วนะครับเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ายิ่งชาวอาหรับเกลียดยิวมากเท่าไหร่ ยิ่งดียิ่งปกครองง่าย นะครับ อันนี้เองอันนี้เองนะฮะก็ทำให้ทำให้อะไรครับ ชาวยิวเป็นที่รังเกียจจนกระทั่งมาถึงสงครามโลกครั้งที่สองชาวยิวในยุโรปก็ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เป็นจำนวนมากนะครับ ก็เลยทำให้ ชาวยิวนั้นหลบหนีเข้ามาในพื้นที่ของปาเลสไตน์มากขึ้น แล้วลัทธิ Zionis หรือขบวนการ Zionis ก็กลายเป็นแนวคิดกระแสหลักของสังคมชาวยิวไป แล้วก็เริ่มเป็นกระบวนการที่ชัดเจน หลังจากนั้นครับหลังจากนั้นมีความมึนงงเกิดขึ้นมหาศาลอีกนะฮะ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองชาวยิวถูกฆ่านะฮะถูกฆ่าเป็นจำนวนมากมายแต่คุณเชื่อไหมว่า ฆ่าจะฆ่าก็ฆ่ากันไป นะครับก็ชาวยิวเองก็ไม่ได้ช่วยชาวยิวนอกจากหนีอพยพออกมาให้ได้มากที่สุดก็เท่านั้นเอง นะครับ หลังสงครามโลกครั้งที่สองมีการจัดตั้ง ยู เอ็น ครับ ก็เป็นองค์กรที่ จะช่วย ลงประชามติในการตัดสินเรื่องราวต่างๆในโลกใบนี้ แล้วโดยเฉพาะแน่นอนเรื่องการแบ่งแยกดินแดนของชาวยิวกับชาวอาหรับ ในดินแดนปาเลสไตน์ ที่ชาวยิวเขาบอกว่าเป็นคานาอันเป็นดินแดนในของพันธสัญญาซึ่ง เขาจะต้องได้กลับไปอยู่ตรงนี้เพราะเขาซื้อไว้ตรงนี้แล้วอังกฤษก็ทำให้เขาได้พื้นที่ตรงนี้แล้ว นะครับอาหรับไม่ยอมครับ ในเวลานั้นอาหรับไม่ยอมแล้วก็บอกว่ายิวเนี่ยเป็นผู้อพยพไม่ควรมีสิทธิ์อะไรในพื้นที่นี้ แต่บอกชาวยิวบอกว่าไม่ได้ฉันซื้อไว้แล้วต้องแบ่งแยก แล้วก็จะได้จัดตั้งประเทศที่เป็นของตัวเองสักที สุดท้ายครับคณะกรรมการของ ยู เอ็น ก็ให้ยิวเนี่ยได้แผ่นดินไป ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนอาหรับนั้นได้แค่ สี่สิบหก แล้วโดยโดยรวมๆนะฮะดินแดนที่ชาวยิวได้ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั้น มีชาวอาหรับอยู่มากกว่าเกินครึ่ง นะครับก็ประหลาดประหลาดดี โหวตอันนี้นะฮะทำการโหวตพื้นที่อันนี้โหวตกันในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งผลที่ออกมาก็คือสนับสนุนให้เกิดการแบ่งแยกดินแดนนะฮะเป็นของชาวยิวกับชาวอาหรับเนี่ยนะครับ สามสิบสาม เสียงนะครับโหวตค้าน สิบสาม เสียงไม่ออกเสียง สิบ เสียงและไม่โหวต หนึ่ง เสียง นะครับชาวยิวได้ดินแดนแห่งพันธสัญญาคืนไม่ใช่คืนสิต้องบอกว่า ได้รับดินแดนแห่งพันธสัญญาของตัวเอง นะฮะตามที่ตัวเองคาดหวังไว้ ประเทศที่ไม่โหวตหนึ่งเสียง ก็คือประเทศไทยของเรานี่เองครับโอสาธุการ นะฮะคน ผู้โหวตผู้แทนของเราในยุคนั้นนะครับ อาหรับพอเสียประโยชน์เรื่องของดินแดนก็เกิดสงครามการเมืองอ่าสงครามกลางเมืองขึ้นเยอะแยะ ชาวปาเลสไตน์นะครับเริ่มหนี นะครับแล้วก็ ชาว Zionis นะฮะพวกขบวนการ Zionis ก็ลำเลียงชาวยิวที่กระจัดกระจายพลัดถิ่นแล้วก็ที่เหลือรอดจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในยุโรปเนี่ยนะครับเข้ามาแทนที่ในพื้นที่นี้นะครับ แล้วก็เป็นไข่แดงนะครับโดยที่ตรงอยู่ตรงกลางเลยแล้วก็ล้อมรอบโดยชาติอาหรับทั้งหมดโดยเฉพาะอียิปต์จอร์แดนซีเรียนะครับ แล้วก็เริ่มจะหมั่นไส้ก็เริ่มโจมตีชาวยิวที่อพยพมาอยู่เนี่ยนะครับ แต่คุณเชื่อไหมครับว่า ถึงแม้ประชากรจะดูแล้วน้อยกว่า แต่สงครามที่ถูกโจมตีโดยชาติอาหรับนั้นชาวยิวชนะเฉยเลย แล้วก็ยึดดินแดน ที่ ที่ชาวอาหรับเนี่ยนะครับ พ่ายแพ้เนี่ยนะฮะมากกว่าตอนนี้ก็คือยึดมากขึ้นกว่าเดิมจากเดิมเนี่ย ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยึดมากกว่าเดิม นะครับจนสุดท้าย อาหรับปาเลสไตน์นั้นถูกแบ่งเป็นสองส่วน นะครับส่วนหนึ่งก็คือฉนวนกาซาที่อียิปต์ยึดครองไป แล้วก็ส่วนที่เป็นเวสต์แบงค์นะครับที่จอร์แดนยึดครองทางตะวันออกไป นะครับ แล้วก็ องค์กร Zionist เนี่ยก็ประกาศตั้งรัฐของยิวขึ้นอย่างเป็นทางการโดยตั้งชื่อว่าอิสราเอล นั่นเอง แล้วก็เป็นสมาชิกสหประชาชาติด้วยคะแนนเสียงที่มากนะครับฝ่ายข้างมากในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นี่คืออิสราเอลที่เกิดขึ้น ครั้งแรกคือชนชาติที่ เหมือนจะไม่มีแผ่นดิน ถูกขับไล่จากพื้นที่โดยอียิปต์โบราณ นะครับตามคัมภีร์โมเสสนะของโมเสสเนี่ยนะฮะ แล้วก็ถูก โรมันจักรวรรดิโรมันนั้น ขับไล่จนไปต้องไประหกระเหินอยู่ในยุโรปนะครับ นะฮะแล้วก็ถูกเนรเทศอีกนะฮะกระจัดกระจายไปเรื่อยๆนะครับประมาณนั้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็เลยพุ่งเป้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ไอ้มุมแบบนี้สิฮะ มันกลายเป็นว่า จากทีโอดอร์เฮิร์สนะฮะที่สร้างกระบวนการ Zionist ขึ้นนะฮะ ในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เกิดเป็นองค์กร Zionist สากลที่รวบรวมชาวยิวนะฮะ ทีนี้กระบวนการ Zionist นั้นไม่ได้หยุดแค่ตรงนั้นฮะ ท่านผู้ฟัง อุดมการณ์ของเขานั้นนอกจากสร้างประเทศ ของตัวเองแล้ว ยังจะเป็นอุดมการณ์ที่จะต้องสร้าง สังคมที่ตัวเองอยากมีอยากได้ หรืออาจจะเรียกว่าอาจจะเรียกว่าครองโลกเลยก็ได้นะครับ เพราะอะไรครับ นอกจากพื้นที่ที่เคยได้เดิมนะ ตอนหลังเนี่ยนะครับเขายึดครองพื้นที่นะฮะยึดครองพื้นที่มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของดินแดนปาเลสไตน์เดิมนะฮะแบบนั้นเลย แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาเองในฐานะพ่อค้าเนี่ยก็ไปอยู่เบื้องหลัง ในกระบวนการอื่นๆนะครับผมยกตัวอย่างเช่นตระกูลรอธไชลด์ นะฮะเศรษฐีใหญ่ของอังกฤษ หลายคนคงเคยได้ยินตระกูลรอธไชลด์ ตระกูลนี้เป็นนายทุนที่ ที่ส่งคนนะฮะส่งคนส่งเงิน นะฮะให้เกิดให้มีปัจจัยในการสู้รบต่างๆนะครับแล้วก็ แล้วก็ที่สำคัญคือ ทำให้อังกฤษนั้นชนะสงครามในหลายที่เป็นนายทุน แล้วก็สุดท้ายก็คือ ส่งคนยิวนั้นเข้าไป จัดการผลประโยชน์ นะฮะเซอร์รอธไชลด์นี่คือ ผมว่าน่าจะมีหลายๆคนเคยได้ยินชื่อนี้นะเคยได้ยินชื่อนี้ นะครับ ทำไมหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะทำไมยิวเขามีคนไม่ค่อยชอบเขา เอ่อถ้าเป็นจากเรื่องราวในเอ่อในในคริสตศาสนาเนี่ยนะครับก็ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่ายิวเนี่ยเหมือนกับคนที่เป็นเชื้อชาติยิวเนี่ยเหมือนกับเป็นสาวกที่แปรพักจากพระเยซูคริสต์แล้วก็ไปแจ้งกับทหารโรมัน แจ้งที่อยู่ของพระเยซูแล้วก็ทำให้ทหารโรมันนั้นมาฆ่าพระเยซูโดย คนยิวนี่แหละก็เลยทำให้ บรรดาทางฝั่งผู้นับถือศาสนาคริสต์นั้นไม่นับยิว ด้วยไม่เอายิวนะครับ แล้วก็ยิวเองก็เลยมีศาสนาจริงๆยิวก็มีศาสนาของตัวเองนะครับแล้วก็ ดำเนินการหลายๆอย่างของตัวเองอ่านอกจากตะกี้รอธชัย นะครับก็จะมี คุ้นๆนะฮะอีกคนหนึ่งก็คือร็อกกี้เฟลเลอร์ ที่อเมริกาเป็นเศรษฐีอเมริกา ทำธุรกิจพลังงานในอเมริกา คนนี้เป็นไงครับ ก็รวย แล้วก็เป็นหนึ่งใน Deep State ที่คอย control สหรัฐอเมริกาอยู่ อีกหนึ่งคนที่ใกล้ๆแล้วก็ทำลายค่าเงินบาท แล้วก็ทำลายเศรษฐกิจของหลายๆประเทศลงอย่างไม่เห็นฝุ่น คนคนนี้ชื่อจอร์จโซรอสครับ เป็นพ่อมดทางการเงิน นะ เขาทำกองทุน hedge fund นะฮะ มหาศาลเลย คุณเคยคงได้ยินเฟดนะฮะบอกว่าเป็นธนาคารธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ย จริงๆแล้วต้องบอกว่าเฟดเนี่ยก็เกิดขึ้นจาก ยิวครับ ของยิว นะเป็นคนเชื้อชาติยิวตั้งขึ้นมา และแน่นอนครับ Zionist นั้นเป็นมากกว่าขบวนการ Zionist นั้นเป็นเหมือนกับ ค่านิยมเหมือนกับ เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยฮะ สัญชาตญาณที่ยิวนั้นจะมีอยู่ยิวรุ่นใหม่ๆก็ยังเป็นอยู่นะครับ แน่นอน เรามีร็อกกี้เฟลเลอร์ที่รวยมหาศาลมีจอร์จโซรอสพ่อมดการเงินและแน่นอนตอนนี้ ในทุกๆมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพจะมี Zionist เนี่ยเข้าไปอยู่ไม่ว่าจะเป็นฮาร์วาร์ด เคมบริดจ์ ออกฟอร์ด อยู่ในทั่วทั้งโลกนะ อยู่ในทั่วทั้งโลก อ่าบอกว่าเมื่อกี้ใครผมบอกว่าเฟดเนี่ยนะครับเป็นธนาคารกลางของสหรัฐ แล้วคุณรู้ไหมว่าอดีตผู้ว่าการธนาคารชาติของสหรัฐเนี่ย ก็เป็นคนเป็นเชื้อชาติยิวเหมือนกันชื่ออารันกรีนสแปน ก็เป็น อเมริกันเชื้อสายยิวเอาละล่ะคุณฟังแล้วคุณก็เริ่มคิดเหมือนผมใช่ไหมฮะ ตามทฤษฎีสมคบคิดนะฮะ conspiracy theory มันเริ่มบอกแล้วล่ะว่า เอ๊ะสิ่งเหล่านี้มัน มันคือเรื่องจริงหรือเปล่า ก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นอย่างนั้นครับ แล้วคนที่เราจะเห็นกันชัดๆนะฮะชัดๆจะจะแจ้งแจ้งนะครับ ก็มาร์คซักเคอร์เบิร์กนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นยิว ฉลาดไหมครับ ผู้นำทางการเมืองในสหรัฐที่เป็นเชื้อชาติยิวก็จะมีเฮนรี่คริสซิงเจอร์ นะครับที่ยังอยู่ที่เขาเชื่อกันว่าอยู่ในกระบวนการ Zionist ด้วย นะฮะแล้วก็ถ้าคุณจะเห็นก็คือว่า มันจะมีองค์การองค์กรหนึ่งที่จัดตั้งนะครับ ที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อสนับสนุน ขบวนการ Zionist เลยในการล็อบบี้ชาวอเมริกันหลายๆอย่างที่อยู่ใน พื้นที่ของการเมืองไม่ว่าจะเป็นการซื้อตัวสสสวทั้งฝ่ายค้านทั้งฝ่ายรัฐบาล และแน่นอน อยู่ๆวันดีคืนดีประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาอย่างโจไบเดนก็มาบอกเขาว่าเขาเป็นผู้สนับสนุนขบวนการ Zionist ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้เป็นยิวแต่ว่าเขาบอกว่าเขาสนับสนุนขบวนการ Zionist โอ้โหเป็นยังไงฮะ Zionist ไม่ใช่ศาสนามันเหมือนกับยิ่งกว่าศาสนาเป็นลัทธิที่ เผยแพร่ทุกอย่างที่ทำให้ชนชาติยิวนั้นได้ครองโลก มีหนังสือหลายๆเล่มนะครับที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นหนังสือของอาจารย์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับเรื่องยิว นะครับหนังสือที่ว่าด้วย สหรัฐจะครองโลกนะครับยิวจะครองการค้าอย่างนี้เป็นต้นหรือว่า The Protocol ก็ลองไปหาอ่านกันดูนี่คือสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ต้องบอกว่านี่คือกระบวนการที่ อาจจะทำให้ยิวนั้นค่อยๆกลืนกิน แล้วก็มันลึกซึ้งมากกว่าที่เราคิดแต่กี้ผมเล่าให้ฟังคือว่าอังกฤษก็ใช่ สนับสนุนโดยรอธไชลด์เซอร์รอธไชลด์ซึ่งเป็น Zionist แน่นอน จากตรงฝั่ง อังกฤษก็มาฝั่งอเมริกาก็มีร็อกกี้เฟลเลอร์ จอร์จโซรอส มาร์คซักเคอร์เบิร์กอย่างเงี้ยไล่มา ที่ผมประหลาดใจมากกว่านั้นคือว่าชนชาติยิวนั้นนอกจากสร้างประเทศตัวเองที่ อ่าก็คืออิสราเอลนะฮะในดินในดินแดนปาเลสไตน์แล้ว ก็ยังมีการอพยพไปในพื้นที่ของยุโรปในบางส่วน และพื้นที่หนึ่งซึ่งเป็นข้อพิพาทในวันนี้ นั่นก็คือยูเครน โดยเฉพาะประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ซีเลนสกี้นะฮะคุณกี้ของผมเนี่ยนะฮะ คนนี้ก็เป็น คนรัสเซียเชื้อสายยิว แล้วก็เหลือเชื่อครับเมื่อไปอ่านบันทึก ข้อมูลต่างๆเนี่ยก็ปรากฏว่า กองทัพอาซอฟที่เหมือนกับเป็นทหารรับจ้างหรือว่าเป็นนีโอนาซีเนี่ย นาซีสมัยก่อนเนี่ยฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ยิวใช่ไหมครับ แต่วันนี้อาซอฟเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ รัสเซียที่เป็นเชื้อชาติรัสเซีย แล้วก็กดดันให้พื้นที่ของรัสเซียนั้นน้อยลงไปเรื่อยๆในพื้นที่ของยูเครนนะฮะแล้วก็มี คนชาวยูเครนเชื้อชาติยิวที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ใน อี พี นี้ก็เลยไม่แปลกใจที่ผมอยากจะมาเล่าเรื่องนี้ให้รู้จักกับขบวนการ Zionist ซึ่งตั้งขึ้นมาเมื่อตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วยิวนั้นก็แทรกซึมลงไปในทุกๆหย่อมหญ้าของการทำธุรกิจและก็การครอบครองด้านเศรษฐกิจของโลกอยู่ เอาละครับวันนี้ The State Time Story เรื่องจริงฟังเพลินมาเกริ่นเกริ่นมาเล่าเล่าสู่กันฟังแบบ เขาเรียกว่าเป็นมิติแบบ มิติแบบสั้นๆให้ท่านได้ฟังแล้วกลับไปคิดกันต่อ ถ้าท่านอยากจะฟังกันต่อว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นยังไงแบบไหน เอาไว้ผมจะมานั่งเปิดเผยแต่ละองค์กรว่า องค์กร ที่มีอยู่ในโลกของเราใบนี้เนี่ย มีขบวนการ Zionism Zionist เนี่ยนะเข้าไปอยู่มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าตอนนี้ในอเมริกานั้น ต้องบอกว่า Zionist นั้นเข้าไปครอบครองทั้งหน่วยงานความมั่นคงสถาบันการเงิน นะฮะ ในเรื่องของเทคโนโลยี นะครับในเรื่องของ ตลาด ทุนทั้งหลาย ของสหรัฐอเมริกานั้น ยิวนั้นเข้าไปครอบครองไว้หมดแล้ว ทั้งฝั่งอังกฤษนั้นปลูกฝังมาตั้งแต่ สมัย นมนานตั้งแต่สมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง นะฮะชนชาติยิวก็เข้าไป จับมือกับอังกฤษมาตั้งแต่ในสมัยนั้นแล้ว วันนี้ในยูเครนเชื้อชาติยิวก็เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งใน ยูเครนเป็นคนยูเครนเชื้อสายยิว ก็มีอยู่จำนวนมาก แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับ ขบวนการ Zionist ที่ผมเล่าให้ฟังนั่นแหละครับเอาละครับวันนี้ The State Time Story เรื่องจริงฟังเพลินกับผมครับเจตนครนะครับคงจะต้อง กล่าวคำว่าสวัสดีครับไว้พบกันใน อี พี หน้าครับไปแล้วครับ The State Time Story เรื่องจริงฟังเพลินโดยเจตนนคร The States Times New Gen News Agency สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่